ที่ดินวิวเขา 180 องศานะครับบรรยากาศแบบเขาใหญ่แบบนี้นะครับคงหาได้ไม่ง่ายในจังหวัดนครนายกนะครับแต่ที่นี่ที่โครงการดิวันเล่นะครับเป็นที่ดินแบ่งแปลงที่ให้ท่านรู้สึกว่าตัวท่านเองเสมือนอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมมาร์คนะครับที่ YouTube Channel ของ Landmark Facebook Landmark เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมกด subscribe กด like และก็กดแชร์กันนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับ โครงการดีวันเล่เป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงขนาด 247 ตารางวาจนถึง 279 ตารางวานะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดินแบ่งแปลงที่มี location ที่ดีที่สุดในตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเพราะว่าเป็นแปลงที่อยู่ใกล้กับภูเขาเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นนะครับและให้ความรู้สึกไม่อึดอัดเพราะเนื่องจากว่าเราอยู่ห่างจากภูเขา 500 เมตรนะครับเป็นระยะที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ทำให้ลมโกรกตลอดทั้งปีนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นไฮไลท์ของทางโครงการก็คือว่าจากที่ดินแปลงของเรานะครับสามารถมองเห็นเขาสี่ลูกอย่างที่ท่านเห็นด้านหลังของผมนะครับก็คือเขาไม้พลวง เขาพระ เขาทุเรียน และก็เขาใหญ่นะครับบรรยากาศที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอิจฉานะครับที่ผมได้มีโอกาสมายืนนะครับแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับท่านเองยังมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับผมเหลือทั้งหมด 4 แปลงสุดท้ายนะครับที่อยากจะนำเสนอท่านนะครับก็คือแปลง A11 นะครับเป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเป็นแปลงเดียวและก็แปลงสุดท้ายของฝั่ง A ที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับและก็แปลง B2 ซึ่งเคยเป็นแปลงตัวอย่างของเรามาก่อนนะครับและก็แปลง B14 และก็ B15 ซึ่งเป็นแปลงที่อยู่ใกล้กับภูเขามากที่สุดนะครับทั้ง 3 แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับแต่ด้วยบรรยากาศของตัวภูเขาเองนะครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศเงินล้านแบบนี้หาไม่ได้จากที่โครงการอื่นนะครับโครงการนี้โครงการเดียวนะครับห้ามพลาดนะครับที่โครงการดิวัลเล่นะครับเราขายที่ดินพร้อมถมสูงเท่ากับระดับถนนให้กับลูกค้า อย่างที่ท่านเห็นผมยืนอยู่ในแปลงแปลงหนึ่งที่ลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับและเราก็จะถมให้ลูกค้าแบบนี้ ผมยืนอยู่ก็คือแปลง B2 นะครับซึ่งเคยเป็นแปลงตัวอย่างของเรามาก่อนนะครับแปลง B2 จะเป็นแปลงที่อยู่ต้นๆของแปลงแต่ตัวแปลง B2 เนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับแต่ข้อดีของแปลง B2 เนี่ยจะหันหน้าชนกับภูเขาและก็จะสามารถมองเห็นไม่ว่าจะเป็นเขาพระเขาทุเรียนเขาไม้พลวงและก็เขาใหญ่ได้อย่างชัดเจนเพราะว่าอยู่ตอนต้นๆของโครงการนะครับขนาดของตัวแปลง B2 จะมีขนาดอยู่ที่ 248 ตารางวานะครับถือว่าเป็นแปลงที่มีความสวยงามมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นแปลงที่อยู่ต้นๆไม่พอนะครับติดถนนแล้วก็มีต้นไม้2ต้นนะครับซึ่งเป็นต้นข่อยนะครับประจำตัวแปลงอยู่นะครับต้นข่อย2ต้นนี้ครับจะให้ร่มตอนเวลา บ่ายๆนะครับเมื่อพระอาทิตย์ตกนะครับแปลงนี้จะไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใดนะครับผมจะพาทุกคนเข้าไปดูแปลงที่เหลือนะครับก็คือแปลง A11 นะครับซึ่งเป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพียงแค่แปลงเดียวนะครับอีก 2 แปลงก็คือแปลง B14 และก็ B15 นะครับ B14 และก็ B15 ขนาด 251 ตารางวานะครับส่วน B15 ขนาดอยู่ที่ 279 ตารางวานะครับเป็น 2 แปลงติดนะครับรวม 2 แปลงก็ประมาณไร่เศษๆนะครับแต่เป็นแปลงที่อยู่ท้ายที่สุดของโครงการและก็อยู่ห่างจากตัวภูเขานะครับก็คือเขาทุเรียนที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยประมาณ 500 เมตรนะครับการที่เราอยู่ห่างจากภูเขาในระยะพอดีแบบนี้นะครับจะทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดหรือถูกกดทับจากความสูงของภูเขานะครับและที่สำคัญลมโกรกและก็ลมเย็นสบายตลอดทั้งวัน ผมพาทุกท่านเข้ามาที่แปลง A11 นะครับ A11 เป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ และก็ถือว่าเป็นแปลงที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพียงแค่แปลงเดียวที่ยังเหลืออยู่นะครับ ขนาดของตัวแปลงอยู่ที่ 247 ตารางวานะครับ หน้ากว้างของตัวแปลงเริ่มต้นตั้งแต่ธงสีชมพูธงนี้นะครับมันจะถึงเสาไฟฝั่งโน้นนะครับ ด้านหน้าอยู่ประมาณสัก 20 เมตรนะครับ ส่วนความลึกอยู่ประมาณ 43-44 เมตรด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่มีไซส์ขนาดที่พอเหมาะพอดีนะครับ และก็สวยงามมากๆนะครับ เพราะถือว่าด้านหลังของตัวแปลงนะครับจะมีเขาไม้พลวงนะครับโอบอุ้มอยู่ข้างหลังนะครับตามศาสตร์ของทางพี่น้องชาวจีนนะครับเชื้อสายจีนก็จะเชื่อว่าหมายถึงความมั่งคั่งนะครับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงหนึ่งนะครับที่มีคนสนใจเป็นอย่างมากนะครับห้ามพลาดนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังจะมองหาแปลงที่อยู่ติดกับเขาแบบนี้นะครับและก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับแปลงเดียวและก็แปลงสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ